ดอกไม้กับหัวใจ วง I ZAX ค่ะ
ก็คนมันอยากเจอ ก็เลยมาเฝ้ารอตามคำขอ ของหัวใจ มีมาแต่ตัว แค่ตัวกับหัวใจและดอกไม้ เก็บมาให้เธอ แต่คนมันบ้านไกล กว่าจะได้พบเจอ กว่าดอกไม้จะถึงมือเธอ ก็เลยดูเฉาเฉา ลงไป ช่างดอกไม้มัน ฉันรักเธอ ต่อให้ตะวันลบเลือน ดาวและเดือนลับลาคำที่ว่าฉันรักเธอ ไม่มีวันลดลงต่อให้ดอกไม้ร่วงโรยหล่นไป แต่ว่าหัวใจ ไม่มีร้างลา ที่มีมือดอกไม้ ที่ใจมีรักจริงยิ่งกว่าใคร ให้เธอ ไม่เคยเจอให้ใคร เก็บมันเอาไว้เลยทั้งดอกไม้ ทั้งหัวใจ แต่คนมันบ้านไกล กว่าที่จะได้พบเจอ กว่าดอกไม้จะถึงมือเธอ ก็เลยดูเฉาเฉา ลงไป ช่างดอกไม้มัน ฉันรักเธอ ต่อให้ตะวันลับเลือน ดาวและเดือนลับลาคำที่ว่าฉันรักเธอ ไม่มีวันลดลงต่อให้ดอกไม้ร่วงโรยหล่นไป แต่ว่าหัวใจ ไม่มีร้างลา ต่อให้ตะวันลับเลือน ดาวและเดือนลับลาคำที่ว่าฉันรักเธอ ก็ไม่มีวันลดลงต่อให้ดอกไม้ร่วงโรยหล่นไป ก็ไม่สำคัญต่อให้ตะวันลบเลือน ดาวและเดือนลับลาทำที่ว่าฉันรักเธอ ไม่มีวันลดลงต่อให้ดอกไม้ร่วงโรยหล่นไป แต่ว่าหัวใจ เมื่อไรก็รักเธอ
I am lazy. Okay. Good. The correct English, the word lazy. Lazy in the training. Sing a song, singing song. Lazy. นะ <laughs> ก็ไม่ขี้เกียจก็ไม่ อยากจะซ้อมไม่อยากจะอะไรก็คือร้อง ไปแล้วแต่บางเพลงที่ชอบจริงๆหนักรู้สึกว่าที่จะร้องก็คือ เพลงไม่ได้เจอเพลงที่ชอบอยากจะร้องเลยที่ชอบคือลูกทุ่ง ค่ะชอบอยากจะร้องให้เป็นอยากจะร้องให้เก่ง อยากจะร้องให้เพราะก็คือเพลงลูกทุ่งนะคะแต่ว่าไม่เคยฟังลูกทุ่งเลย ด้วยความที่ไม่ค่อยรู้จักนักร้องลูกทุ่งด้วย ที่สุดนะคะที่สุดคือลูกทุ่งก็ เพื่อชีวิตก็ได้นะคะได้แต่ก็ ร้องไป ผิดๆถูกๆเหมือนเดิม ก็คืออยากจะร้องจริงๆอยากจะร้องเนี่ยค่ะลูกทุ่งเนี่ยค่ะที่ว่าแบบว่า มันเป็นรู้สึกว่าได้ เหมือนกับเราได้ ท้าทายความสามารถในการที่ สามารถที่จะร้องให้ไพเราะนะคะเพลงลูกทุ่งอะค่ะ แต่ก็ดันไม่เคยได้ค่อยได้ฟังแล้วก็ไม่ค่อยรู้จักด้วย นะคะ โอเค goodbye together always always see you next time see you next so.